ไม่รู้ว่ากี่โลนะผมเดี๋ยวกลับไปชั่งที่บ้านนะผม <laughs>
You make me feel so.
สวัสดีครับผมสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆนาๆนักตกปลาทุกท่านนะผมสวัสดียามสายๆครับผม <laughs> ครับก็ออกหมายสายหน่อยนะครับผมเนาะ ครับวันนี้ก็จะมาหาตกปลาขยงปลากดนะครับผม ก็เป็นคลองนะครับผม ดูบรรยากาศรอบๆหมายครับผม เนี่ยผมอันนี้ผมนั่งอยู่มุมนี้นี่ครับผม นี่ก็เป็นคลอง เป็นคลองยาว นะครับผม คลองยาวไปยันนู่นนะครับ ยาว ครับก็มาหาตก ปลากดปลาขยงนะครับผม ก็น้ำก็จะไหลเอื่อยๆหน่อยครับผมอาหารที่ใช้นะผมวันนี้ก็ใช้อาหาร นะผม ปั้น เป็นนวดเป็นผงหน่อยนิดนึงนะครับผมแล้วก็เหยื่อไส้เดือน เหยื่อไส้เดือนก็ต้องเป็นเหยื่อไส้เดือนน้ำนะผมเป็นเหยื่อไส้เดือนน้ำตัวเล็กๆหน่อย ครับ พวกปลาขยงกับปลากด มันจะชอบนะผมเนาะ ก็ ยังไม่ทันได้เปิดกล้องนะผมก็ได้ปลาขยงมา2ตัวนะผมไซส์งามๆ <laughs> ครับก็มาลุ้นดูว่าวันนี้จะได้ปลา กลับบ้านมากน้อยเพียงใดนะผมครับ ครับก็จะตก 3.6 กับ 4.5 นะครับ ก็ ตกเป็นไม้ตายทั้งคู่นะผม โอ้ ชะโดชะโด คอกชะโดครับผม เดี๋ยวลองดู พอดีติดเหยื่อปลอมมาด้วยนะผม พอดีพกคันตีปอมมาด้วยนะครับผม พกชะโดขึ้นอยู่ริมนู้น เข้าป่าไปแล้วนะผม เดี๋ยวลองตีดู เข้าป่าแล้วนะผม เข้าป่าไปแล้วครับ ไปแล้วครับผม โอ้ปลาขาว โอ้ เป็นปลาสร้อยครับ ปลาสร้อยไซส์งามๆ โอ้ย กินลึกครับผม ส่วนมากจะกินระยะ 4-5 นะผม 3-6 ไม่ค่อยแตะเลย น้ำมันตื้นนะครับ โอ้สวยๆครับผม โอ้ไซส์งามๆครับ ถือว่าไซส์สวยนะผมนี่ไซส์ใหญ่เลย ครับ กินลึก โอ้ลึกมากเลยตัวนี้ ครับผมได้อีกแต้ม ไซส์งามๆครับผม นี่ ไซส์สวยๆครับผมแต้ม3 <laughs> เอ็น 4.5 นะผม โอ้36ไม่แตะเลย น้องใช้อาหารด้วยนะผม เผื่อจะเจอปลา อย่างอื่นนะผมเนาะ ครับผมนะฮะหลังจากเงียบ มาพักหนึ่ง ได้แต้มแรก ไซส์ง ครับผมนะ ก็ บ่าย 3จะบ่าย 4แล้วนะครับผม ช่วงบ่ายปลาเงียบนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่าย เหนื่อยครับผม อากาศก็ร้อน ฝนก็จะตกแล้วนะครับผม ครับเดี๋ยวดูปลาทั้งหมดครับผม ครับผม <laughs> ก็ได้อยู่ประมาณ 10 กว่าตัวนะผม กับปลาขาว ปลาสร้อยนกเขาอยู่2ตัวนะผมจะ ครับ ปลาทั้งหมดก็จะขอเอากลับบ้านนะผม จะเอาไปต้มส้มนะผม <laughs> ก็ได้มื้อหนึ่งนะผมเนาะ ครับก็ผลงานไม่ค่อยดีนะผม ก็เจอ คอกชะโดด้วยนะผม มันเลยวุ่นๆหน่อยไม่ค่อยได้ตก <laughs> มัวแต่ล่าชะโดครับผม ครับ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับนะ ถ้านะชมคลิปมาถึงตอนนี้แล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปครับผม ว่าคลิปหน้าผมจะมา ทำอะไรนะครับผม แต่ว่าต้องมีมาแก้มือครับผมชะโดเยอะเหมือนกันนะผม คาบเหยื่อผมไปแล้วตัวหนึ่ง <laughs> ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ ครับผมนะ วันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับผม แก้มือสำเร็จครับผมชะโดตัวเมื่อวานที่ทำให้เหยื่อผมหายนะผม เดี๋ยวมาดูตัวปลาครับผม นี่ครับผมนะ ไป เหนื่อยครับผม โอ้กว่าจะตามได้ ต้องขอโทษขออภัยนะด้วยนะผมเพราะว่าไม่ได้เห็นตอน กัดนะผมนี่ใช้ ปลาดำลึกนะผม เพราะว่าใช้ กบกระโดดแล้วมันไม่กินนะผมเลย เปลี่ยนใช้ ปลา ดำลึกนะผม ไม้เดียวรู้เรื่องเลยแต่ก็ตามอยู่นานนะผม โอ้ ไม่รู้ว่ากี่โลนะผมเดี๋ยวกลับไปชั่งที่บ้านนะผม <laughs> นี่ครับผม3 โล 3นี่3 โล 3นะผม ไอ้ยะ ครับผม แก้มือสำเร็จ ผมครับ
Can you hear, can you hear, can you hear my voice? Coming through, coming through, coming through the noise. I'm floating through outer space. I'm lost and I can't find a way. Oh.